ทริปนี้ พ่อเอ๋กับน้องน้ำเงินจะพาทุกคนนั่งรถไฟความเร็วสูงจากวังเวียงไปหลวงพระบางกันนะครับ ไปดูกันว่าเมืองมรดกโลกอย่างหลวงพระบางเนี่ยมีอะไรให้เราดูให้เราเที่ยวให้เรากินกันบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
ตอนนี้เรายังคงอยู่ที่วังเวียงนะครับกำลังจะนั่งรถไปที่สถานีรถไฟนะครับ แต่ว่าเราผ่านขับรถผ่านวัดวัดหนึ่ง ซึ่งมีคนกำลังตักบาตรนี่เลยครับ บรรยากาศอย่างนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นสิริมงคลก่อนออกเดินทางแล้วกันครับผมอ่าเดี๋ยวไปทำบุญพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่สถานีรถไฟเลยครับ
ตอนนี้น้องน้ำเงินอยู่ที่สถานีรถไฟครับ
สถานีรถไฟใช่ไหมอยู่ที่วังเวียงนะ
คือมันเหมือน
เดี๋ยวเราจะ
คือคือมันเหมือนนี้มากเลย
เหมือนเหมือนอะไรลูกบอกทุกคนนี่
สนามบินลาว
เหมือนสนามบินเลยใช่ไหมโอ้มันสวยมากเห็นไหม
ใช่
สถานีวังเวียง เราจะไปไหนเอ่ยหลวงพระบางใช่ไหมครับ
ใช่หนูจะไปดูหมีด้วย
จะไปดูหมีที่น้ำตกใช่ไหมอ่ะอ่าโอเคเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนของรถไฟนะ
ใช่ ครับ
ว่ามันเป็นยังไงครั้งแรกของน้องน้ำเงินเหมือนกันครับ
ครับ
ไป let's go
Let's go.
รู้ตัวหน่อยครับอ้าวนี่ได้ตั๋วรถไฟมาแล้ว นี่นะครับตั๋วรถไฟจะระบุที่นั่งระบุตู้ให้เราเรียบร้อยเลย และที่สำคัญห้ามทำหายโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเดินตรวจครับผม
มีอย่างนี้ด้วยนะครับมีเหมือนเครื่องบนเครื่องบินเลย มีที่วางอาหารปุ๊บ มีปลั๊กเสียบ มี ยู เอส บี ให้เรียบร้อยเลย
เอามือติดตับกันเด้อวะเอามือจับตุกกันเด้อวะเออ
นี่นั้นขายทุกอย่างเลย นี่มีอะไรขาย เอาน้ำอะไรไหมลูก โดมีนุเอาน้ำอะไรไหมครับ
น้ำเขียว เซเว่นอัพ
เอาเอาเซเว่นอัพขวดหนึ่งจ้ะ
ສະບາຍດີບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ຕູ້ລົດໂດຍສານທີ່ສະອາດງາມຕາແມ່ນປາສະຈາກຄວາມຮ່ວມມືຂອງທ່ານບໍ່ໄດ້ ສຳລັບສິ່ງເສດເຫຼືອທີ່ໃຊ້ແລ້ວແມ່ນສາມາດຖິ້ມໄວ້ໃນຖັງຂີ້ເຫຍື້ອ.
นี่ห้องน้ำอยู่ระหว่างตู้นะครับ ล็อกลิฟต์นี่มีสีเขียวแสดงว่าว่างเราก็กดปุ่มนี้เลยนะครับ นี่ด้านใน เข้ามาปุ๊บ เหมือนเดิมมองหาปุ่มแล้วก็กด แหวมันก็จะปิดอัตโนมัติ ล็อกให้เราเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ทำธุระของเราได้เลย ห้องน้ำสะอาดมากครับนี่มีทิชชู่ มีชักโครก มีอ่างล้างมือ มีที่จับสำหรับคนพิกงพิการเนี่ยเข้าแบบสะดวกมาก และที่สำคัญสะอาดมากเลย ใหม่มากๆครับนี่ มีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กก็มีเนาะ เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มเดิมครับ นี่ กดก็ออกมาข้างนอก แล้วก็กดปิดให้เขา ปุ๊บ ก็จะปิด คนต่อไปก็จะได้มาเข้าต่อ บรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นทิวเขาสลับกับการลอดอุโมงค์เป็นระยะๆนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากวังเวียงไปหลวงพระบางเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงหลวงพระบางแล้วครับ
แต่ถ่ายตรงนั้นมันไม่เห็นเป็นหน้าต่างเพราะต้องถ่ายขอบหน้าต่างจะดูว่านั่งรถไฟ
ตอนนี้ถึงหลวงพระบางแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเติมพลังกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวน้องนับเงินจะพาทุกคนไปดูน้ำตกตาดกวางสีกันนะครับ เป็นไงวันนี้ไม่สบายนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานไปขึ้นผามาแล้วก็วันนี้ไม่สบาย เดินไม่ไหว เราจะไปไหนกันครับนี่
ไปดูหมีแล้วก็เป็นแล้วก็
ไปดูหมีแล้วก็น้ำตกตาดกวางสีนะครับ พ่อเอ๋พาเดินขึ้นไปแล้ว ดูธรรมชาตินะ เดี๋ยวดูธรรมชาติ นี่ คนเยอะมากเลยวันนี้มันเป็นวัน ออกพรรษา เดี๋ยวคืนนี้ที่หลวงพระบางเขาจะมีไหลเรือไฟด้วยนะลูก
เดี๋ยวเรามาดูหมีกันครับครับผม
นี่มีหมีให้ดูด้วยใช่ไหมระหว่างทางเดิน เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยทุกคน
ตัวเยอะมากเลย
นี่ทางเดินไปน้ำตกมันก็จะมีหมีเนี่ยหมีอะไรดูอ่านก่อนดิ
มีอะไร
อ่า โอเค หล่อเลย นี่หลักกิโล เห็นไหมเห็นยัง
แล้ว
ปกติแล้วถ้าเรามาในฤดูที่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับ น้ำตรงนี้จะเป็นสีฟ้าเหมือนกับบูรากูนเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำจะขุ่นสักหน่อยเพราะว่าเหมือนฝนมันเพิ่งหมดไปนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับ เมื่อมาหลวงพระบางและต้องมาก็คือตลาดมืดหลวงพระบางนะครับ หรือว่าถนนคนเดินบ้านเรานี่เอง จะอยู่ตรงทางขึ้นพระธาตุภูสีนะครับ ถ้าใครที่ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก และเดินกลับมาตอนเย็นๆเนี่ยก็เขาจะเปิดไฟสวยอย่างนี้เลยครับ ของขายก็จะมีจำพวกของฝากนะครับ เสื้อผ้าพื้นเมือง รวมไปถึงสตรีทฟู้ดด้วยนะครับ เป็นอาหารของอ่าหลวงพระบาง หรือเป็นอาหารทั่วไปเนี่ยให้เราได้เลือกช็อปเลือกชิม เลือกใช้กันได้ตามใจชอบเลยครับ นี่
ตัวนี้
เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องน้ำเงินจะได้อะไรกันบ้างนะครับ
ตัวนี้
อันนี้ฝากคุณครูเหรอ ไงมีอะไรขายบ้าง
ตัวนี้
มีอะไรขายบ้างบอกทุกคนดิ
เสื้อ
เสื้อผ้าของฝากใช่ไหมนี่ได้เสื้อใหม่เลยเหรอ
เดี๋ยวทำไมเราได้เสื้อใหม่ไวจัง
ใส่เลยเหรอ โอ้โห
ยัง เดี๋ยวไปใส่ที่โรงแรม
ไม่ตัวนี้ตัวที่ใส่นี่ซื้อเมื่อไหร่
ฮะ
เนี่ย
เมื่อกี้
โอ้โห ได้อะไรมา
หนูได้รูปเครื่องบินมา
ไม่เด็ดเหรอ
ใช่ มีสองอันนะ มีสองอัน
ไหน ซื้อทุกอย่างเลย ผ่านทุกร้านนี่ได้อะไรมาอีกแล้ว
เครื่องบิน
เสื้อบินเสื้อใหม่ โอ้โห
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับนี่จักบาทเด้อจักบาทขอบขอบใจเด้อ
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศตอนเย็นของหลวงพระบางนะครับ และพรุ่งนี้เช้าน้องนับเงินจะพาทุกคนมาตักบาตรข้าวเหนียวกันนะครับ ไหนปั้นข้าวเหนียวยังไง
นะจากมันไม่รู้ จะมาสอนวิธีปั้นนะครับ
อ่าปั้นยังไงครับ
เอาถุงมือสองอันก็ปั้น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 
อ๋อ แล้วก็ใส่บาตรได้เลย
ไม่ใช่ครับ แล้วเราต้องมีฝีเราก็ต้องมีมีฝีมือด้วย
โอ้
แล้วก็โอ้มันคือเพียง
เฮ้ย
หนูได้นี้มาด้วย
นี่ตอนนี้เราพาทุกคนมาดูตลาดเช้าของหลวงพระบางนะครับ
ครับ
ไปน้ำเงินพาไปดูว่ามีอะไรแปลกๆบ้าง
หนูซื้อนี่มาตัวหนึ่ง
ได้อะไรมาแล้ว
แมวกวัก แล้วถ้าเราไปอันนั้นน่ะ
ว้าว
ถ้า
นี่ปลาสดๆเลยนี่เห็นไหม นี่ไงอู้ปลาแม่น้ำโขง
แม่น้ำของ
ใช่ ใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
โอ้โห ไปดูข้างหน้าต่อ <laughs> ใหญ่ ดูถนนด้วยมันเลอะ
เจ๊ครับฟังดูก่อนครับ เจ๊ครับ
ได้ได้ได้เซ็นทรัลอันนี้เป็นเป็นอะไรครับ
ใช่
เนื้อปลาเจ้า
เนื้อปลา
ไหน
นี่ไง
ว้า
เป็นเงินไทยจักบาท
ขอตัวหนึ่งครับ
ไม่ได้
กิน
ไม่ได้ก็เอาไปทำกินเป็นอาหารนั่นแหละ ใช่ไหม มีขายงูด้วย
มาจับหน่อย
มันมันตายยัง
พี่กับตายยังครับ
ตายแล้ว ไม่ตายมันก็
มันฉกแล้วดิ
แมวแมวเออไป
อะไรอ่ะ
สามขีด
เฮ้ย
อันนี้
สี่สิบห้าพัน
เหมือน มันเหมือนตัวต่อบ้านเราเลยแต่ไม่ใช่
สี่สิบห้าเป็นหกสิบห้า
โอ้ยมีหนอนด้วย มีหนอนออกมา
ที่นี่หนึ่ง
นี่มี
เป็นหกสิบห้าพัน
วันนี้ปลาไหลร้องงู
ปลาไหลลูกปลาไหล
ยังไม่ยัง
สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเมืองหลวงพระบางสักครั้งนะครับ เดี๋ยวนี้เดินทางสะดวกมากๆ ไม่ว่าจะบินตรงจากกรุงเทพมาลงที่หลวงพระบางเลย หรือว่าจะมาในแบบฉบับของพ่อเอกกับของน้องนับเงินนะครับ ก็คือนั่งรถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทน์แวะพักที่วังเวียง แล้วมาเที่ยวต่อที่หลวงพระบางนะครับ เดี๋ยวยังไงทริปนี้เราสองคนขอลาไปด้วยภาพสวยๆของหลวงพระบางกันนะครับ หากใครชอบการท่องเที่ยวในแบบฉบับของพ่อเอกับของน้องนับเงินนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนับเงินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ